สวัสดีครับ ASP และ GMM 25 นะครับนำคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามสมุทรปราการสเตเดียมครับวันนี้ชมเกมระหว่างสมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรีนะครับ
เดี๋ยวมาดู11คนแรกของทางเจ้าบ้านสมุทรปราการซิตี้นะครับวันนี้มาในระบบ 4-4-2 ครับ11คนแรกของทางชลบุรีนะครับมาในระบบ 4-4-2 ครับ
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับทีมเยือนชลบุรีในชุดสีเขียวอ่อนนะครับมันฝ่ายเขียนเริ่มก่อนบุกจากขวาไปซ้ายส่วนเจ้าถิ่นในเสื้อสีน้ำเงินสลับขาวนะครับ ให้สัญญาณกับเพื่อนแล้วปั่นไปตรงกลางแต่ว่าก็โดนมงเคลียร์โดยยูบยองซูเก็บได้ครับนพพลเบิ้ลกลับไปทีนึงลูกนี้ จังหวะบอลตกนี่ได้เสียวอยู่เหมือนกันนะครับ
เจ้าเป้นะครับนพพลพลคำจังหวะเตะมุมครับเปิดเข้ามา อยู่ยงสูลงมาช่วยเกมรับครับแล้วก็เบิ้ลมานี่บอลค่อยๆย้อยได้ลุ้นเหมือนกัน
สหรัฐมาซ้อนเอาไว้แล้วเปิดตรงนี้บอลแรงยังตามไปเก็บเล่นได้ครับ ซามูเอลโรซา ให้มาที่เควินอินเกรโซ เล่นสั้นๆคืนไปครับกิติพงศ์ได้ตั้งป้อมแล้วครอสมาลูกนี้ได้โมงบอลชนคานโอ้แล้วสองคานเลยครับลูกโมงของชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับ
เกือบไปนะครับมีโชคด้วยนะครับทางชลบุรี จังหวะเปิดเข้ามาของทางกิติพงศ์นะครับแล้วก็สะบัดลูกนี้ แล้วก็บอลเนี่ยครับแม่ ตกลงมาใส่คานอีกทีหนึ่งกิติพงศ์ครับเปิดเข้ามาได้แม่นด้วยครับแล้วก็ทางชยาวัฒน์เองนี่ก็สะบัดดีแล้วนะครับ
คนเปิดคนเดิมสุวรรณันท์ไปเสาไกลคราวนี้ได้ขึ้นโดยอลิส แล้วต้องปัดเหมือนกันครับแม่ลูกโหม่งของอลิสนี่บอลเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ว่าทพิชาเอาชัวร์ครับพุ่งปัดเอาไปก่อน น่าจะเป็นทีมที่ชลบุรีมาเยือนแล้วถือว่าใกล้ที่สุดแล้วนะครับ ขึ้นทางด่วนมาแป๊บเดียวเอาละครับบอลตรงนี้ของชลบุรีทำชิ้นสวยยูยองซูเกี่ยวได้แล้วครับแล้วมีโดนล้มลงไป ผู้ตัดสินไม่ได้ให้ฟาวอะไรด้วยครับ
ความผิดพลาดนะครับของทางสมุทรปราการแล้วตัดมาลูกนี้มูริโลนะครับให้ทางยูบยองซูแต่ว่าดูจากภาพนี้ก็เหมือนจะไม่ได้โดนอะไรด้วยนะครับ
ใช่ครับก่อนหน้านี้ในเกมถือว่าไหลลื่นเลยแล้วก็ให้มาตรงนี้ไปรอบอลครับเสียบอลไปชลบุรีดักได้เดนิสมูริโลเข้าซ้ายแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหบอลหลุดกรอบครับกิติพงศ์ให้มาสเมลโรซาครับสเมลโรซาเจอตัวกับบุคลีแล้วให้ต่อมากิติพงศ์ปาดกลับมาลูกนี้แล้วไปถึงสุพนันท์ยิงโอ้โหไปติดพวกเดียวกันเองอีกครับ ตรงกรอบหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายไปโดนชยาวัฒน์ศรีนวงศ์แล้วชลบุรีจะสวนกลับขึ้นมาตรงนี้5คนเดนิสมูริโลดีดออกไปทางซ้ายถึงยูบุยองซูครับ ยูบุยองซู คืนไปมูริโลซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไปติดทางด้านของอลิสหน่อยๆครับบอลเปลี่ยนทางออกหลัง
ดูก่อนหน้านั้นครับจังหวะยิงของโซนันโอ้โห ติดทางชยาวันครับแล้วสวนกลับมายูบังซูไหลให้เดนิสมูริโลมีฉลับ อาริสตาริโฟวิชครับ
เปิดมาแถวแถวตรงกลางได้โมงด้วยเป็นคนเดิมเลยครับชยาวัฒน์
เปิดมุมเข้ามาครับแล้วก็หม่งมาลูกนี้เหมือนจะมี สลับทางยูบยองซูด้วยครับทำให้บอลมันเบาทัดพิชารับสบาย
บอลของสมุทรปราการกับลูกเตะมุมสุพนันเปิดไปเสาไกลลูกนี้โอ้โหเลยไปหมดเลยครับแล้วผู้ตัดสินบอกพอแล้วครับ เป่านกหวีดยาวจบครึ่งเวลาแรกครับสมุทรปราการซิตี้กับชลบุรียังเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับ
ส่วนคนนี้ก็ยังสไตล์เดิมนะครับทางยาซูชิโยชิดะก็เป็นกุนซือที่ ไม่ค่อยออกมากระตุ้นเท่าไหร่ครับ
ครับเอาละครับบอลของชลบุรีขึ้นมาหักให้กับฉันมงคลซ้ายแล้วกดลูกนี้โอ้เป็นเซฟของปฏิวัติคำใหม่ครับ
ถือว่าเป็น <laughs> โอกาสยิงครั้งแรกของตรงกรอบครั้งแรกของเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับลูกกดด้วยซ้ายตรงนี้ของทางฉัตรมงคลครับ
แต่มุมครับราชตะ ปั่นมาตรงกลางปฏิวัติออกมาชกแถว2เก็บได้ฉันมงคลไม่ยิงครับย้อนคืนไปได้ยิงโดยสหรัฐแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อยแต่ก็มีธงจากผู้ช่วยก่อนครับ
ดูครับจังหวะเปิดมุมมาปฏิวัติ ชกบอลไปฉัตรมงคลครับ ไหลมาได้กดลูกนี้ นี่
โอ้โหล้ำแต่เกิกฤทธิ์ครับ
แบบ ครับ
<laughs> ยังโดนบีบอยู่ต้องเปลี่ยนข้ามไปทางขวาที่สุพนัน แตะเข้ามาตรงกลางอินเกรโซแล้วครับติดเครื่องแล้วให้ออกไปทางขวาที่ชัยวัฒน์บุราณครับ ชัยวัฒน์เจอฉัตรมงคลซ้ายด้วยกันทั้งคู่ ชัยวัฒน์จะหักลูกนี้ยังตามไปเล่นได้ครับชัยวัฒน์เข้าซ้ายแล้วลองยิงลูกนี้ บอลวิถีนี่ถือว่าได้ลุ้นเลยครับนพล ให้มาซามูเอลโรซาตักมาให้อินเกรโซ หักบอลเล่นได้ครับแต่ว่ายังไม่มีช่องย้อนคืนไปสุพนันตักมาอีกทีนึงโรซ่าใช้หน้าพักบอลครับเดี๋ยว สุดท้ายนี่จะตามไปเล่นต่ออ้าวแล้วบอลไปถึงอินเกรโซเข้าซ้ายเอี้ยวตัวยิงโอ้โหติดเซฟของทัพพิชาครับ
ทัพพิชาก็ต้องชมด้วยครับออกมาปิดมุมได้ไวครับเนี่ยครับแต่งบอลแล้วออกมาปิดมุมครับ
คืนมาที่อินเกรโซ อาริสรออยู่แล้วนะครับจะได้เปิดเมื่อไหร่แค่นั้นเองเอาละครับกิติพงศ์กระชากไปต่อแล้วไปถึงสุดเส้นหลังเปิดมาลูกนี้โรซ่าจับบอลแล้วให้กับอินเกรโซเข้าซ้ายเปิดมาอีกทีหนึ่งได้โมงแล้วได้สวนลูกนี้เรียบร้อย 1-0 ครับเนี่ยแหละครับอาริซาลิโฟวิชครับ
ดูครับกระชากมาครับทางกิติพงศ์ แล้วคอสก็มาโรซ่าไหลเลยครับ งัดมาลูกนี้มงต่อครับเชียวแล้วก็ตวัดเลยครับ
คือเหมือนจะฉลับบุคลีนหน่อยๆนะครับ แล้วทาพิชาก็โดนบังด้วยสุดท้ายบอลลอดขาเข้าไปเลย
ทำกันอย่างใจเย็นเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ของทางสมุทรปราการซิตี้ ได้ประตู
คือจะมองว่า ธรรมชาติของกิติพงศ์ท่าวิ่งอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าก็แบบแหมลูกอย่างนี้นี่ก็อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับเอามาดูกันครับ เนี่ยให้เป็นประตูเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติ
ครับ
ของกิติพงศ์ในจังหวะนี้ครับ
เนี่ยครับ
บอลของชลบุรีจะสวนกลับขึ้นมายูบยองซูปล่อยบอลไหลแล้วจิ้มพามาเองครับทางขวามีพิทักษ์พิมพ์แป้ยังไม่คลายบอลครับยูบยองซูพามาเองซ้ายมีเดนิสมูริโลเข้าซ้ายแล้วยิงดีๆลูกนี้ข้ามคานนะโอ้โหการตีเสมอของชลบุรีไม่ได้ครับมูริโลลุยกันต่อครับชลบุรีทรงชัยใช้บอลยาวๆเปิดมาลูกนี้มูริโลพักอกแล้วตามมาเล่นต่อคืนยูบยองซูซ้ายลูกนี้เรียบร้อย1-1ครับโอ้โหซ้ายของยูยองซูครับเข้าข้อจริงๆครับแล้วก็ตีเสมอจนได้ครับ
โอ้โห 9 ประตูจาก 14 นัดในช่วงเลก 2 ครับ ยูยองซู แล้วยิง 4 นัดติดนะครับดูครับมุยโลหันมาแล้ว ให้ยูยองซูกดด้วยซ้ายเข้าไปครับ มุยโลแต่งบอล ให้ง่ายๆครับนิ่มๆปฏิวัติล้มไม่ทันครับ โอ้ยิงดีจริงๆครับมีปัดด้วยนะครับแต่เอาไม่อยู่ครับปฏิวัติ
บอลของชลบุรีที่กฤษดาวางยาวๆเป้าตอนนี้เนี่ยมีทั้งยูบยองซูและเดนิสมูริโลมาถึงด้วยครับ มูริโลเจอกับกิติพงศ์มูริโลให้ยูบยองซูเข้าขวาหักคืนมาลูกนี้เข้าซ้ายแล้วยิงติดซ้ำอีกที่หนึ่งแล้วได้ยิงเรียบร้อยครับ2-1ครับชลบุรีโอ้โหแซงนำเฉยเลยในช่วงทดเวลาครับยิง2ประตู โอ้โห้
โอ
แมนยูบาเยิร์นหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหดู
ดูว่าผลักกลับมา กดติดบล็อกมุยโลกยิงปฏิวัติเอาไม่อยู่ครับมาเข้าทางพันธมิตร ได้แปรโล่งๆครับ ไม่เหลือครับจังหวะนี้ มูเดโลแล้วก็พันธมิตรครับ โอ้ตัวแรกของเจ้าตัวด้วยครับในไทยลีก
โอ้แล้วหมาดูตรงนี้โอ้มีมือไปดึงครับโอ้ แต่ผู้ตัดสินเป่าตรงนี้คือเป่าจบเกมเลยครับชลบุรีครับพลิกหนีนรกเลยครับจากที่โดนนำไปก่อนสุดท้ายยิง2ประตูในช่วงทดเวลาครับกลับมาชนะสมุทรปราการได้2-1ครับ วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปครับสวัสดีครับ